มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวอีกแล้วนะวันนี้ วันนี้จะมาทำมา เมนู แก้เบื่อ เบื่อข้าวนะ วันนี้จะมากินนะ ตำมาม่านะแต่วันนี้ ตำมาม่าของเราอ่ะมาม่าของเราวันนี้ เป็นมาม่าแห้งนะ วันนี้เราไม่ได้เอาเส้นเข้าไปลวกนะ เป็นมาม่าแห้งดิบแบบนี้เลยนะก็เอามาหักหักแบบนี้เลยนะ วันนี้ใส่เป็นนะหมูยอนะแล้วก็มีไส้กรอกนะอันนี้เป็นถั่วแระญี่ปุ่นนะ เราจะใส่ถั่วแระญี่ปุ่นเข้าไปด้วยนะ ก็นอกนั้นก็นะเบสิกของส้มตำทั่วไปนะมีพริกเนี่ย มีมะเขือเทศอ่ามีมะเขือเปราะนะแล้วก็มีมะนาวมีถั่วฝักยาวนะ ก็ส่วนเครื่องปรุงนะก็จะมีอ่า น้ำปลาร้านะมี น้ำตาล แล้วก็ น้ำปลานะเดี๋ยวไปทำกันเลยนะ อ๋อมีกระเทียมด้วยนะลืมกระเทียม ใส่ กระเทียมลงไปเลยนะ ใส่พริก ใส่ถั่ว ใส่มะเขือ ใส่น้ำตาลนะ ใส่นิดเดียวนะไม่ชอบกินหวานนะใส่น้อยเดียวพอใส่น้ำปลาร้าเลยนะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะ ใส่น้ำปลานะก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลา เดี๋ยว ใส่มะนาวนะ ใครชอบเปรี้ยว ใส่เปรี้ยว เดี๋ยวใส่ มะเขือเทศนะ ใส่มะเขือเทศนะ หอมกลิ่นมะนาวมากเลยนะหอมกลิ่นมะนาวแล้วก็กลิ่นปลาร้าด้วยนะ เราจะใส่ ไส้กรอกกับหมูยอลงไปนะ ใส่ลงไปเลย ก็ใส่ ถั่วแระญี่ปุ่นลงไปเลยนะ หอมหอมมากเลย นี่เราก็จะใส่เส้นมาม่าลงไปนะแล้วก็จะใส่ เราจะใส่เส้นมาม่าของเราลงไปเลยนะ ก็คลุกนะ อย่าไปคลุกแรงนะเอาเบาๆแล้วนะตอนนี้ หอม หอมมากเลย ก็ใครอ่ะ จะใส่ผงชูรส ก็ใส่ได้เลยนะแต่เราไม่ได้ใส่นะก็ไอ้นี่แล้วแต่ความชอบนะใครชอบก็ใส่เลย นี่แหละ ตำมาม่า เดี๋ยวไปจัดใส่จานกันนะ ตักใส่ถ้วยเลยใส่จานเลยนะ มันหอมมากเลยนะมันหอมกลิ่นนะของมาม่าด้วยนะ ใครมีกุ้งมีปลาหมึกมี ปูอัดอะไรชอบอะไรก็ใส่เลยนะ ก็เสร็จแล้ว ก็เสร็จแล้วนะสำหรับอ่ะเสร็จแล้วนะสำหรับอ่ะ ตำมาม่าวันนี้นะ นี่เนี่ย น่ากินอยู่นะ หอมหอมอยู่ เอาลองไปทำทานกันดูนะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า จะมากับอะไร วันนี้เบื่อข้าวนะ ลองทำกันดูนะ ไปละ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย